วันนี้ผมตั้งใจจะเป็นนักเรียนเข้ามานั่งฟังนะครับเพราะ อาจารย์มนตรีนี่เป็นอาจารย์ที่นับถือกันนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างนี้ครับก่อนอื่นก็ขอชื่นชมนะครับ ฟัง ดร.เสรีเนี่ยค่อนข้างที่จะเบาใจแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ Data ที่ผมมีอยู่ในมือกับ Data ของอาจารย์ตรงกันนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยชื่นชมแล้วก็จริงๆแล้วเป็น Data ชุดเดียวกัน แล้วก็ต้องชื่นชมทางสนทช.ว่า ได้ใช้ ข้อมูลทางวิชาการเนี่ย เยอะนะครับแล้วก็เป็น Data ซึ่งสอดคล้องกับของผมนะฮะผมเองขออนุญาตอย่างนี้ครับก็เห็นด้วยกับท่านดร.สมเกียรติว่าการบริหารจัดการน้ำปัจจุบันเนี่ยมันยากมากนะครับบริหารจัดการเรื่องของน้ำท่วมก็ไปละเลยเรื่องน้ำแล้งไม่ได้ และจริงๆแล้วเนี่ยในสภาพที่จริงๆแล้วผมก็ได้พูดคุยกับดร.สมเกียรติอยู่หลายครั้งว่า ในสภาวะที่บ้านเราเนี่ยพัฒนาเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยมันเกินจุดสมดุลของธรรมชาติไปแล้วเนี่ย การบริหารจัดการเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราแค่การบริหารจัดการแบบที่แบบสูงเนี่ยไม่พอ มันต้องเป็นแบบที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบปานีตหรือ precision management water management นะครับ เคสตัวอย่างอย่างเช่นบริหารจัดการน้ำปี54เห็นได้ชัดนะฮะ ไม่แปลกเลยเรื่องจริงแล้วก็ดีใจนะฮะวันนี้ได้ฟังจากปากดร.สมเกียรติว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีห้วงเวลาอยู่แค่ประมาณสัก14วัน อันนี้ผมเห็นด้วยเลยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยน่าเห็นใจและจริงๆถ้าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยอย่าโทษกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลทางวิชาการที่มันมีข้อจำกัด นะครับผมเองขออนุญาตเสริมนิดเดียวนะฮะเสริมนิดเดียวว่า ใน2อาทิตย์เนี่ยผมไล่จากนี้จนถึงพฤศจิกายนนะครับในแล้ว Data ชุดเดียวกันชุดเดียวกับ มุมมองของดร.เสรีกับดร.สมเกียรติที่มีอยู่ในมือเนี่ย ใน2อาทิตย์แรกเนี่ยนะถ้าพายุที่เข้ามานะครับผมคาดว่าเอาเนี้ยสภาพอากาศแบบ IOD กับ ENSO ลักษณะแบบปีนี้นะฮะผมคาดการณ์ว่าจะมีพายุเนี่ยประมาณ 2-4 ลูก นะครับที่จะเข้าเมืองไทยนะครับ 2-4 ลูกเนี่ย ผมให้ว่า2 week แรกเนี่ยนะฮะเดือน September เนี่ย ถ้าเกิน2 week แล้วถ้าไม่มีลูกหนึ่งลูกใดเนี่ยทะลุ หมายความว่าทางตอนเหนือนะครับทางอีสานตอนเหนือแล้วก็ทะลุเข้าไป ในภาคเหนือแถวสิริกิติ์เนี่ย อันนั้นต้องเตรียมการเลย นักน้ำต้องเตรียมการเรื่องของภัยแล้งเลยนะฮะใน2อาทิตย์เนี่ยนะฮะเพราะว่าเกิน2อาทิตย์เนี่ยข้างบนเนี่ยขาดน้ำแน่นอนนะฮะ หลังจาก2อาทิตย์เดือน September ไปแล้วเนี่ยผมเห็นด้วยกับข้อมูลชุดของดร.สมเกียรติว่าอีสานหนักมากเลย แล้วดีใจนะครับที่ดร.สมเกียรติออกมาเตือนว่าตอนนี้หลายเขื่อนนะครับโดยเฉพาะเขื่อนขนาดกลางขนาดใหญ่บางอันก็90กว่าแล้วนะที่ผมเป็นห่วงและห่วงตรงกันก็คือเขื่อนขนาดเล็กครับ แล้ว2-3 ปีที่ผ่านมาแม้กระทั่งเราแล้งสาหัสนะฮะอย่างเช่นที่สกลนครหรือแม้กระทั่งที่อุบลที่อะไรนะเขื่อนเล็กๆทั้งนั้นที่มันแตกนะฮะ งั้นอันนี้นะฮะเดือน ปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยนะฮะ เดือนกันยาตุลาเนี่ยอีสานท่วมนะ แล้วเขื่อนขนาดเล็กเนี่ยเป็นตัวน่าจับตา นะครับตัวนี้เป็นตัวที่น่าห่วงมากแล้วก็ลักษณะอากาศและฝนที่ดร.สมเกียรติได้รันเนี่ยฮะ ผมเป็นห่วงนะฮะน้ำท่วมในภาคกลางเนี่ยจะมีอันเดียวคล้ายๆปี 49 นะครับ อาจจะมีพายุในเดือนตุลาเนี่ยอาจจะลงล่างลงมา มันจ่อตั้งแต่เดือนกันยา September แล้วนะฮะแล้วมาถึงตุลาเนี่ยมันจะเข้ามา แล้วถ้าท่านไปดูนะฮะปี 49 เนี่ยมันจะมีพายุ 3-4 ลูกเข้ามาปี 49 น้ำท่วมงั้นเลยฮะ แล้วสิ่งที่มันจะท่วมนะครับมันท่วมจากป่าสัก นะครับลงมาล่อง เพราะมันล้นมาจากตัวนี้มันทะลุมานะฮะ เขื่อนป่าสักเนี่ยรับน้ำน้อยอยู่แล้วนะ900 กว่า นะครับอันนั้นเนี่ยปี 49 ไปดูนะฮะมาทางท่าเรือแล้วก็มาทางอยุธยา งั้น นิคมอุตสาหกรรมแถวอยุธยาเนี่ย อย่าชะล่าใจนะครับอย่าชะล่าใจนะครับถ้าพายุลูกใหญ่ๆแล้วเข้ามาแล้วอากาศแบบนี้นะครับอากาศแบบ IOD ที่เป็นแบบที่แบบว่า 0.5 0.6 ตัวนี้นะฮะ โอกาสอย่างนี้โอกาสที่จะเกิดพายุได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับอ่าวไทยเนี่ยปกติเนี่ยจุดศูนย์กลางที่จะเกิดพายุเนี่ยมันน้อยมากเพราะว่ามันเป็นทะเลตื้นและปกติเนี่ยมัน overcooking แต่อากาศแบบนี้นะฮะแบบ ลานินญาอ่อนๆนะครับแล้วก็ IOD ที่เป็นลบขนาดนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของปี 54 ตรงนี้มีโอกาสสูงนะครับถ้าย้อนกลับไปปี 32 เนี่ยถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเนี่ยมีพายุที่มันเกิดในอ่าวไทยเหมือนพายุเก แล้วถ้าเกิดมันซนมันเข้ากรุงเทพเลยนะมีโอกาสนะครับมีโอกาสสูงทั้งนั้นนะครับพายุนี่อย่าไปชะล่าใจนะถ้ามันเข้ามานะฮะ ไอ้เขื่อนกทมที่ตั้งไว้นะที่กำลังจะขึ้นอีก50 เซนจากปี 54 เนี่ยมันจะเหมือนกับ ลุยเซียนาเลยนะครับเหมือนกับปี 2504 2004 นะครับมิสซิสซิปปีเหมือนกับอันนั้นเลยนะฮะงั้นเหล่านี้มันจะเป็นแอ่งกระทะแล้วก็หมายความว่าตอนนั้นมิสซิสซิปปีนี่ต้องพังออกไปนะฮะ โอกาสที่น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยอย่างที่ดร.เสรีบอกว่าจะคล้ายๆปี 54 มีโอกาส 10% ที่จะเกิดนี่คือเกิดจากกรณีนี้ น้ำมาจากพายุนะครับและพายุลูกใหญ่เนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับ ดังนั้นก็ต้องพูดถึงเลยนะครับข้อมูลตรงกันนะครับ ภาคใต้นี่อ่วมแน่นะครับผมเห็นด้วยเลยดร.เสรีนะแล้วก็ที่ซ้ำซากนะครับชุมพรนะครับ ชุมพรโอกาสที่จะเกิดพายุก็มีนะครับน้ำท่วมก็มีแล้วก็เพชรบุรี สุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชหรือแม้กระทั่งหาดใหญ่ ข้อมูลตรงกันนะครับผมเสริมผมขออนุญาตว่าข้อมูลชุดเดียวกันขออนุญาตเติมแล้วก็เป็นห่วงอยู่หลายจุดว่า ตรงนี้เนี่ยจะต้องชะล่าอย่าชะล่าใจแล้วก็ อากาศอย่างนี้ถ้าเรา มองข้ามช็อตไปครับ ถ้ายังต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ยปกติผมตามเรื่องภูมิอากาศเนี่ยผมจะตามเป็นครึ่งปีหรือเป็นปี อย่างนี้เนี่ย อากาศที่เป็น IOD กับ ENSO ลักษณะเหมือนปีนี้นะฮะเหมือนปีนี้จะต้องจับตาปีหน้าด้วย นะครับปีหน้าเผลอๆอาจจะเผาจริงก็ได้นะครับ นะครับอันนี้ผมไม่อยากจะพูดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยปี53 53อากาศอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าไปดูปลายปีเนี่ยอาจจะต่ำกว่านี้หน่อยนะครับคือ ENSO ต่ำกว่านี้หน่อยแต่ IOD เนี่ยใกล้เคียงกัน นะครับแล้วก็ฝนตกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ สิงหาด้วย สิงหา53เนี่ยเริ่มเข้ามาเต็มที่เลยนะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะและจริงๆวันนี้ ที่ฝนตก100 มิลหลายที่เนี่ย พึงระวังนะครับเพราะว่ามันทิ้งช่วงมานานแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มเข้ามาสู่เขาเรียกอะไรนะ เดือน September เนี่ยแล้ว October เนี่ยจะหนักมาก นะครับ October เนี่ย ENSO อยู่ประมาณ -6 IOD อยู่ประมาณ -5 จากแบบจำลองซึ่งอันเดียวกันนะ ซึ่งมัน ความชื้นมาขนาดทั้งสองตัวแล้วก็ปกติเนี่ยร่องมรสุมเนี่ยกับพายุเนี่ยมันจะสลับกันมันไม่มาพร้อมกัน นะครับ ถ้าปีนี้ถ้าเราโชคดีมีร่องมรสุมที่แรงแล้วก็พาดอยู่เรื่อยๆเหมือนปี54เนี่ยโอกาสที่จะเจอพายุลูกใหญ่ๆเนี่ยน้อยแต่ถ้าเราโชคร้าย มีร่องมรสุมเนี่ย เบาบางเนี่ยโอกาสที่จะเจอพายุเนี่ยนะฮะที่มันจะทะลุเข้ามาลึกๆเนี่ยหรือเข้ามาตรงๆเนี่ยสูงและอากาศแบบนี้นะฮะแบบ IOD อย่างนี้แล้วก็ ENSO อย่างเงี้ยผมเป็นห่วง พายุที่มันเกิดในอ่าวไทย นะครับขออนุญาต ชื่นชมแล้วก็ขออนุญาตเสริมนะครับ